ว่าไปแล้วเราผิดไหมที่เป็นภาระให้กับครอบครัว เรื่องมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ตอนเราอยู่ม.3 แล้วก็อยู่ในวัยที่ชอบเที่ยวหมอลำอะไรพวกนี้ แล้ววันหนึ่งกลับมาจากหมอลำเราก็เหนื่อยกำลังจะหลับ ซึ่งก็ได้สะดุ้งตื่นเพราะเหมือนมีอะไรมาโดนที่ก้นและขา ตอนแรกเราก็นึกว่าแมลงสาบ พอลืมตาขึ้นมาท่ามกลางความมืดก็บังเอิญไปเห็นพี่เขยหรือแฟนของพี่สาวที่เมามา ยืนอยู่ปลายเท้าเราทำให้เราได้แค่พลิกตัว แล้วเขาก็รู้ว่าเราตื่นเขาก็รีบกลับไปนอน หลังจากนั้นเราก็เริ่มกลัว แต่ยังไม่ค่อยเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น อยู่ไปสักหนึ่งอาทิตย์ วันนั้นเราอาบน้ำ3 ทุ่มได้ยินเสียงเปิดประตูห้อง แต่ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นพี่เขย ตัวเรานึกว่าพี่สาวมากินน้ำหรือเปล่า อาบน้ำได้สักพักจังหวะที่ล้างหน้าและสบู่เข้าตา มองขึ้นข้างบ้านกำแพงห้องน้ำมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งกำลังถ่ายอยู่แล้วก็หายไป ซึ่งเคสโทรศัพท์เป็นแบบเดียวกับของพี่เขย เราเริ่มระแวงมากขึ้น นอนร้องไห้ ก่อนตัดสินใจบอกยาย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ยายก็แค่บอกว่าให้ระวังตัว หลังจากนั้นเราเริ่มเป็นโรคซึมเศร้า เพราะทุกคืนต้องร้องไห้ เพราะคิดว่าทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ ต่อมาไม่นานพี่เขยก็รู้เวลาเราจะเข้าห้องน้ำ แกก็จะรีบเข้าก่อน เพราะรู้ว่าเราต้องรอเข้า เขาเข้าเสร็จ เขาเหมือนจะเดินแก้ผ้าออกมา เหมือนพยายามให้เราเห็น เราทนไม่ไหวคิดสั้น กินยาหลายอย่างรวมกันและล็อกห้อง แต่ก็ยังดีที่ยายโทรมาบอกแม่ที่อยู่คนละบ้าน เขามาปีนห้องช่วยเรา ส่งโรงพยาบาลจนรอด หลังจากนั้นเขาก็สอบได้ตำรวจ เราโล่งใจไปที นานๆทีเขาจะกลับมาหาพี่สาวเรา ปัจจุบันนี้พี่เขยเสียแล้วค่ะ เพราะวัคซีน